เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
ใส่โบ้ใส่โบ้จับไปจับไปต้องเปิด ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาตกซิงหลิวนะครับเนาะ มื้อนี้ผมใส่เป็นการตั้งทุ่นแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับนี่ครับผม ตะกั่ววิ่ง แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ทุ่นใหญ่นะครับพี่น้อง ผมใส่ทุ่นน้อยๆเป็นอย่างผมคือใส่ทุ่นประมาณน้อยๆซ้ำนี้เพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะมาพันตะกั่วหมองนี้หลายครับนี่ครับแต่พันหลายปลามันระแวงครับ นี่แหละครับผม มาเบิ่งกันครับว่าสิมานไหมครับ ไม้ตายนะครับตั้งทุ่นไม้ตายตะกั่ววิ่งครับ สูตรนี้กินเด็ดพี่น้องบอกเลยว่าเด็ดอีหลีสูตรนี่ พอปลาบ่ระแวง นี่ มองนี่มันหน่อย ตะกั่วแล่นได้ครับ วิ่งได้พี่น้องเห็นนะหลุดไปหลุดมาได้สบาย มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ยัดไปแล้ว เอานั่นก็คือกันนะครับเห็นไหมครับผลงานครับตั้งแบบนี้ครับบอกเลยว่าเยี่ยมแมวอีหลีพี่น้อง ไม้ตายตะกั่ววิ่งครับ ไม่ต้องใส่ทุนเยอะพี่น้องใส่ทุนน้อยๆ มาท่านได้โดนได้วัดอีหลีผมบอกเลย ค่อยคิดหวังวะค่อยคิดหวังพี่น้อง มาเมืองกันบัด บอกแล้วพี่น้องว่าพลาด ท่านโอ้ยตาเห็นเลยครับว่าพลาดพี่น้อง แป๊บเดียวอีหลีเป็นเลียงครับ ขี้แตกเลย ผมบอกแล้วครับพี่น้อง มันเด็ดอีหลีตั้งแบบนี้ ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ลองตั้งเบิ่ง เดี๋ยววิธีสอนผมจะตั้งอีก บอกอีกทีหนึ่งนะครับ ดูกันต่อนะจ๊ะ นะจ๊ะ ตั้งกล้องใหม่กัน โอ้ย มันเหลียวบ่เห็นว่ะ ตั้งจังซี่โลด เอา เอา มาเว้ย กินได้งามเลยนี่ โอ้ย โอ้ย เป็นจังไดพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง ผู้เจ้าม่วนกันบ่ เป็นจังไดพี่น้อง ม่วนกันบ่ ผมบอกเลย สูตรเนี่ย สูตรเนี่ยพี่น้อง มันเด็ดอีหลี บอกเลย กินดีมันบ่ระแวง บอกเลยพี่น้อง
เอาแล้ว
เดี๋ยวสิบอกบ่เชื่อสูตรเนี่ย ตะกั่ววิ่งเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยใส่ตะกั่วหน่อยๆ คือจังผมเนี่ย ตะกั่ววิ่งเนี่ย อันนี้ผมตีระยะ 2 เกตดิพี่น้อง นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมสิมึง ให้มึงทุ่นผม ผมบ่ได้ใส่ทุ่นใหญ่นะ นี่นะทุ่นผมอะ เพราะว่าใส่ทุ่นใหญ่การตอบสนองมันบ่ดี ที่สำคัญเนี่ย นี่ครับ คันเฮาใส่ทุ่นใหญ่เกินไปเนี่ย เฮาสิได้พันตะกั่วหลาย ถ้าพันตะกั่วหลายอะพี่น้อง สิคิดว่าจั่งใด ปลามันก็ต้องระแวง มันเห็นอีหยังมุลุมปุ่มปั๊ม จักเหยื่อจักอีหยังเนาะ มันก็ตื่น ยิ่งบ่เมาเนี่ย โอ้ย ผมบอกเลยว่า นั่นเลยล่ะครับ ยากเนี่ย ใส่ตะกั่วพันหน่อยๆ กับตะกั่ววิ่ง อันเนี้ยผมตั้งไม้ตายตะกั่ววิ่ง วิธีตั้งสิมาสอนกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้สภาพมันลม ผมซูมกล้องบ่เห็น คือน้ำมันแห้ง เบิ่งต่อเลยพี่น้อง ผมสิตกให้เบิ่งต่อเลย โอเคนะครับ ย้ายมุมกล้องมาทางนี้จักหน่อย สิเห็นน้องฟิวนำ เห็นผมตอนผมวัดปลาชัดครับ มาครับ เบิ่งกันต่อเลยครับ เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เห็นทุ่นบ่นี่ โยนลงไปเอาเลยครับ เอ้ย เอาเลย บอกแล้ว บอกแล้ว โยนลงไปก็เอาเลยครับ ย้ายมุมกล้องมาทางนี้กันพี่น้อง มาเบิ่งเด็กน้อยวัดปลาครับ อันนี้ก็สไตล์เดียวกันนะครับนี่ ตั้งเหมือนกันนะครับ ผมสิตั้งไว้นี่นะ ผมสิไปตกปลาทางนั้นเบิ่งนะพี่น้องมานี่ น้องเฟซเอามันได้เด้อ เดี๋ยวเป่าหัวให้ผู้ละเทื่อ เดี๋ยวสิเป่าหัวให้ผู้ละเทื่อนะครับ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง
อยู่ลืมบ่ได้นี่หว่า วัด เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
โอ้ย ใส่บ่ ใส่บ่ จับไป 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 โอ้ ลูกเราถือไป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 ใส่กล้องถือไปใส่กล้องถือไปใส่กล้อง เอาคิว
เอาละครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับสำหรับน้องเฟสมื้อนี้
ตัวเก็บเลย
เพิ่นว่าเอาตัวเดียวให้มันคุ้มไหมครับ
ยอดเลยเอา
นี่ครับเบิ้งครับ โอ้ย น้องเฟซมาพี่เฟซมา
ตัวใหญ่บักหักเลย
ไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรอดูตัวต่อไป
ตัวใหญ่เลยเด็ก
ครับผมสรุปครับที่กลับบ้านแล้วนะครับค่ำพอดี4:30ครับ กะตะเสานะครับตะเสาหอดคำกะพอได้อยู่ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้กะ ใส่สีงามครับปลานิ่นลากขึ้นมากกว่าไหนวะ เดี๋ยวเนี่ยเอามานี่เอานี่เอานี่ เอามานี่ เดี๋ยวนะครับมันต้องซอยกันเดี๋ยวมันสิเอาหักเอาสิหัก เอาสิหักดิเอาฟิวหักดิ
จางขาด
หึ
ขาด
ใช้ขาดแบบใดติจริงสิลิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยโอ้ยเกิดบอกแล้วถือโทรศัพท์ไป หันหน้าหันโทรศัพท์มาทางนี้ทางนี้ โอ้ยมันหนักครับนี่
โซ่ตอง
หนักก็มันหนีใส่ไง คัดเลย
ว้าว
โอ้มันจะโตยังไงครับพี่น้อง
ของเขา
ป๊าดตัวนี้ เอเปเลยครับโอ้ ตัวน่ะ
ให้ของเขา
มันจะใส่ยังไงเลย
บวกดิของเขานี่กว่า
สุดยอดดีๆครับ มาทานเลยครับมือนี้ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าด้วยครับผมสมีก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ